กลับทางเลย อย่างที่ทราบกันนะครับ เมื่อวานผมก็ได้ไปสังเกตด้วยตัวเองนะ เกี่ยวกับคาร์ม็อบนะ ก็ได้ไปดูสิ่งที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเขาทำขึ้นมานะครับ ก็ไปสังเกตนะ แล้วก็เห็นว่าความไม่พอใจของพี่น้องประชาชนไทยเนี่ย กับการบริหารเรื่องโควิดเรื่องเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี้ย มันเกือบใกล้มาถึงจุดเดือดแล้ว แต่ผมก็ไม่แน่ใจ ว่าเราจะบีบแตรกันแค่ไหนก็ได้เนี่ย สุดท้ายแล้วท่านประยุทธ์จะ ฟังไหม ว่าคนไทยเนี่ยไม่พอใจกับการบริหารของรัฐบาลนี้ แล้วผมก็พูดตลอดนะ ผมไม่เคยคิดว่าเราควรจะไปไล่ท่านประยุทธ์ออกนะ แต่ถ้าเราใช้ความกดดันและบีบดันเนี่ย แล้วเกิดท่านพิจารณาจะลาออกขึ้นมาเองเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเป็นการตัดสินใจของท่าน แต่สมมติไปว่าท่านไม่ลาออกนะครับ ผมเนี่ยขอยืนว่าผมอยากให้ท่านเนี่ย เตรียมวิธี บริหารประเทศ หาคนเก่งเข้าไปช่วย นะครับ หาหมอที่รู้เรื่อง ไม่ใช่หมอหัวโบราณกระทรวงสาธารณสุข ที่แนะนำสิ่งที่วันนี้ทำให้ประเทศไทยเนี่ย ลำบากคนไทยเจ็บปวด ล็อกดาวน์เพราะจนไม่รู้ว่าจะ เห็นอนาคตเมื่อไหร่แล้ว วัคซีนก็นโยบายเปลี่ยนได้เกือบทุกสิบวัน ก็ถ้าท่านไม่ลาออกเนี่ยอย่างน้อยเห็นใจประชาชนหน่อยครับว่าในฐานะที่ต้องเป็นหัวหน้าประเทศชาติเนี่ยหาคนเก่งมาช่วยทำงานได้ไหม ทีมสื่อสารช่วยกรุณาอธิบายให้ประชาชนชัดเจนกว่านี้ได้ไหมว่าอะไรมันคืออะไร เรื่องการประท้วงเนี่ยผมก็เห็นนะว่ามีคนไปประท้วงกันเยอะ แต่นี่บอกผมไม่แน่ใจว่าเราบีบแตรยังไงก็ได้เนี่ยมันจะเข้าหูท่าน เพราะจริงๆแล้วถามว่าท่านฟังคนเป็น ล้านล้านคนไหมผมไม่เชื่อว่าท่านฟังครับ แต่ผมยังเชื่อในใจ ใช้ระบบสากลเวลาโลกเขาจะพยายามบีบดัน ให้คนที่ทำอะไรที่ไม่พอใจกับชาวโลกเนี่ยนะก็จะทำสิ่งเรียกว่า Economic sanction คือประท้วง นะกระเป๋าเงินของพวกเขา เพราะเราก็รู้กันว่าประเทศไทยเนี่ยคนรวยเนี่ยที่คุมประเทศชาติเนี่ยมีไม่กี่คนหรอก เจ้าสัวทั้งหลาย นะครับ ผมก็เลยอยากแนะนำแล้ววันนี้ผมก็มาทำตามที่ผมสัญญาแล้วผมก็มาถอนเงินนะ ออกจากแบงก์ของผมนะครับสองแบงก์ในวันนี้นะ ผมไว้ใจในแบงก์อันนี้ทั้งสองคนนะครับทั้งแบงก์กรุงศรีแล้วก็แบงก์ กสิกรเนี่ยนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับผมไม่ได้มาโจมตีแบงก์ผมไม่ได้มาโจมตีแบงก์ผมไม่ได้มาโจมตีผู้ถือหุ้นของแบงก์ผมไม่ได้มาอะไรเลยผมเพียงมาใช้อำนาจที่ผมมี เพื่อหวังว่าจะบีบและกดดันเจ้าของของแบงก์พวกนี้ ให้ไปกระซิบสสหรือสวหรือรัฐมนตรีที่อยู่ในคณะรัฐบาลนี้ว่าเฮ้ย ต้องไปบอกท่านประยุทธ์แล้วนะ ว่าประชาชนเอาจริง เราจะทำให้เขาเจ็บปวดยังไงก็ได้เนี่ยเราต้องให้เขาเจ็บปวดทางกระเป๋านะครับ เมื่อ กระเป๋าของคนรวยเนี่ยเริ่มกระทบขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเห็นใจคนจน แล้วสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันไม่ไปรบกวนประชาชนมันไม่ทำให้คนติดโควิด มันไม่ทำให้รถติดมันไม่ทำให้ตำรวจเนี่ยใช้พลัง ยิงผมได้ ทำไมผมจะไม่กลัวครับเมื่อวานผมก็ได้ขับไปนู่นไปนี่ไปยืนอยู่กลางถนน ถามว่าผมระแวงไหมระแวงครับ ว่าผมจะได้กลับบ้านมากอดลูกหรือเปล่า ได้กลับบ้านมาเล่นกับจาโบ้หรือเปล่า งั้นนี่เป็นวิธีของผมครับถ้าใครอยากช่วยทำอันนี้ก็ ทำได้ว่าเนี้ยไม่จำเป็นต้องเข้าข้ามสายแดงไฟเหลือง ไม่ต้องไปหยาบคาย ไม่ต้องไปไล่ใครแต่เราทำในสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ไปทุกแบงค์นะครับเป็นแบงค์กรุงเทพแบงค์กรุงศรีแบงค์กสิกรแบงค์อะไรเงี้ยแล้วก็ไปถอนเงินของตัวเองออกผมไม่ได้ให้ปิดบัญชีนะ ผมเพียงว่าไปถอนเงินของตัวเองออกให้เหลือสิบบาทวันนี้ในสมุดบัญชีผมเนี่ยผมให้เหลือสิบบาทเพราะอะไร เพราะผมไม่ได้หมายความว่าผมอยากเลิกใช้กิจกรรมของแบงค์เขาแต่ในภาวะนี้ผมอยากให้พวกเจ้าของแบงค์ทั้งหลายรู้ ว่าเขามีอำนาจที่จะไปคุยกับท่านนายก ที่อธิบายท่านนายกฟังว่าประชาชนรับไม่ไหวแล้วนี่คืออยู่ในพลังเรา เงินของเราหลายคนบอกว่าไม่มีเงินจะถอนแล้วก็นี่ครับคือปัญหา คนไม่มีเงินกันแล้วอ่ะแล้วกับคนที่มีเงินเนี่ยอย่างผมหรืออย่างหลายคนเนี่ย นะคนรวยครับ เรารวยได้เนี่ยเพราะประเทศรวยนะไม่ใช่เรารวยแล้วปล่อยให้คนจนเขาจมน้ำตายกัน คนละนิดคนละหน่อย Economic sanction วันนี้ผมเชิญทุกคนนะครับ ไปที่แบงค์พรุ่งนี้ไปที่แบงค์ลองดูสิครับเชื่อไหมถ้าคนแสนคนนะ ไปถอนเงินของตัวเองให้เหลือสิบบาททุกแบงค์นะการันตีเลย เจ้าของแบงค์พวกนี้ยกหูโทรศัพท์ไปหาท่านนายกเลยแล้วบอกเฮ้ยประชาชนเอาจริงเว้ยเขาไม่ไปเล่นกันบนถนนแล้วเขาไม่อะไรแล้วเขาทำในสิ่งที่เขามีอำนาจผมไม่ได้ anti แบงค์ผมไม่ได้ anti ธุรกิจผมไม่ได้ anti เจ้าสัวอย่าเข้าใจผิดนะครับผมเพียงกราบอะครับ อยากให้คนที่ท่านประยุทธ์ฟังเนี่ยมาช่วยประเทศชาติหน่อยเพราะถ้าเป็นอย่างนี้ไปนะครับสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคืออะไร เลือดระนอง ผมไม่อยากเห็นพี่น้องชาวไทยตายสักคนเลย ผมไม่อยากเห็นตำรวจเนี่ยกลายเป็นผู้ร้าย ผมไม่อยากเห็นกระสุนหรือได้ยินเสียงระเบิดในประเทศไทยอีกแล้วมันพอแล้วครับมันสิบเจ็ดปีแล้วประท้วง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 เต็มถนนเต็มถนนเต็มถนนอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยกลับมาหลุมเดิม อยากให้ ท่านประยุทธ์ฟังเหรอครับ ทำสิ่งนี้ครับ ให้เขาเจ็บปวดให้คนที่เขาฟังเจ็บปวดทางกระเป๋า นี่คือเงินเราครับนี่คือเงินเราเรามีสิทธิ์ที่จะเอาเงินเรามาอยู่กับเราเราไม่จำเป็นต้องมีสิทธิ์เรา ไปให้กับคนที่เขาไม่เห็นใจเรางั้นผมฝากนะครับเจ้าของแบงค์ทุกแบงค์ ประชาชนขอความช่วยเหลือจากคุณครับ ผมไม่ได้ anti แบงค์ผมไม่ได้ anti อะไรแต่เดี๋ยวผมก็ถึงวันผมก็จะใส่เงินกลับเข้าไปในแบงค์งั้นอย่าโกรธอย่าเกลียดผม แต่ช่วยกรุณาเห็นใจผมเห็นใจประชาชนว่ามันเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้แล้วที่ผมพูดทุกอย่างเนี่ยเพื่อความหวังดีให้ท่านประยุทธ์นะ อย่าเข้าใจผมผิดเลยนะครับท่านประยุทธ์ครับ เพราะความหวังดีเพราะผมไม่อยากให้ท่านเนี่ยจบเหมือนกับผู้นำคนอื่น มันไม่ช้าไปครับถ้าท่านเพียงจะฟังถ้าท่านไม่ฟังผมถ้าท่านไม่ฟังคนเป็นหมื่นๆคนเมื่อวานอย่างน้อยหวังว่าท่านจะฟัง เจ้าสัวทั้งหลาย ที่ประชาชนต้องทำให้เขารู้ว่าเราก็ไม่เอาแล้วนะครับงั้นขอเชิญนะครับใครมียังมีบัญชีอยู่นะ ลองไปดูสิเชื่อมั้ยคนแสนคนไปถอนเงินออกจากแบงค์นะให้เหลือสิบบาทนะ เขายกหูโทรศัพท์หารัฐมนตรีหาสสหาสวทันทีเลย แล้วมันจะเข้าหูท่านประยุทธ์ ว่าประชาชนไม่ไหวแล้ววันพุธนี้ขอเชิญนะครับอย่าไปเติมน้ำมัน นะครับ ที่ปั๊มปตทเลย อย่าไปเลย ลองดูซิว่าถ้าเราไม่ไปเติมน้ำมันปั๊มปตทเนี่ย ผู้นำของปตทเนี่ยจะกระซิบไปหารัฐบาลไหมงั้นวันนี้ผมขอแบงค์วันพุธ Economic sanction ครับไอเดียผมอาจจะไม่ดีที่สุดนะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ผมทำได้ทุกคนทำได้ ไม่อันตรายไม่มีตำรวจมายิง ไม่หยาบคายไม่ด่าใคร หวังว่าสิ่งนี้จะช่วยกันนะครับสวัสดีครับ